สวัสดีผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY ในคลิปนี้ก่อนเนี่ยได้เป็นในส่วนของตัวแคมปัสนะครับ เพราะว่าต้องบอกกันนะครับว่า มาช้ากว่าที่คิดไว้นะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยมันเป็นดาบพิฆาตอสูรใช่ไหมครับ เพราะว่าแคมปัสที่เป็นแบบของแบทแมนเนี่ยเพิ่ง หมดไปประมาณเดือนที่แล้วผม แต่เห็นคนในกลุ่มเนี่ยมาโพสต์ขายกันนะครับ ตอนแรกผมก็ไปหาที่เซเว่นไม่เจอนะผม ตอนนี้ก็ เซเว่นแถวบ้าน วางจัดจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว คิดว่าตอนนี้น่าจะมีครบทั้งหมด ทุกสาขานะครับผมก็อันนี้เลยครับเป็น ต้องบอกอันนี้เป็นชื่อของแคมปัสยางลบแบทแมนนะนี่เป็นชื่อเต็มๆเลยนะแล้วก็ เนี่ยด้านหลังเนี่ยจะอธิบายนะครับว่ามีสะสมให้ทั้งหมดกี่แบบนะผมเนี่ยทั้งหมดให้สะสมทั้งหมด4แบบ ผมก็จัดมาทั้งหมด4แบบผมแบบนี้เลยมี แบทแมนแบทเกิร์ลนะแล้วก็มีโจ๊กเกอร์แล้วก็มีแฮร์รี่ควีนนะผมเนี่ยทั้งหมด4ตัวเดี๋ยวเราจะมาแกะออกมาจาก กล่องจากห่อแล้วมาดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ผมตัวแรกเป็น แฮร์รี่ควีนนะครับผม นี่ โอ้หนักเหมือนกันนะครับผมเพราะมันเป็นยางลบใช่ไหมครับ ด้านหลังครับมันเขียนว่าเป็น หุ่นยางลบแบทแมนนะผมใช้ลบดินสอนะครับขนาดความสูงอยู่ที่5เซนนะครับ นี่ก็บอกเป็นที่ผลิตต่างๆแล้วก็ผลิตที่ประเทศจีนนะผมแล้วก็ล็อตผลิตเนี่ย ธันวา66นะครับ นานมากๆเลยนะธันวา66นี่ประมาณนี้ครับผมก็ตีตาโลโก้ DC Batman แล้วก็ Warner Brothers นะครับผมเนี่ย3นี่ก็เป็นตัวเดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะว่าแกะออกมาจากห่อทุกตัวก่อนแล้วกันครับ นี่แบทแมนครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นโจ๊กเกอร์นะครับผม โจ๊กเกอร์ นี่ผมอีกตัวก็เป็นแบทเกิร์ลนะครับผม เราจะมาแกะดู ตัวทุกตัวนะผมแกะกันก่อนครับ นี่ครับ ยืนได้หรือเปล่าผมโอเคผมยืนได้นะครับ นี่โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์มันจะยืนยากนิดนึงครับ นี่ครับผมแบทแมนครับ แบทแมนยืนได้หรือยังแบทแมนยืนได้ครับ นี่แบทแมนยืนได้ครับ แฮร์รี่ควีนนะครับผม นี่ยืนได้หรือเปล่า โอเคตัวนี้ก็ยืนได้นะครับ ลูกเล่นแต่ละตัวนะมันสามารถที่จะถอดได้นะครับนี่ครับตัวแบทแมนก็ ถอดได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับแบทแมนสามารถถอด ตัวของชุดออกมาได้นะครับผมแล้วก็ ตัวกางเกงก็ถอดออกมาได้นะครับ ปาก นี่ครับผมปากก็ ถอดออกมาได้เช่นกันครับ ใส่เข้าไป นี่ประมาณนี้ ถัดมานะผมมา ดู แบทเกิร์ลนะผมถอดได้หรือเปล่าครับ เหมือนกันนะผมถอดปากได้ครับ หน้ากากถอดได้ไหมเอ่ยเนี่ยหน้ากากก็ถอดได้ครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ ส่วน ลำตัวกับหัวถอดได้นะครับผมผมด้านหลังก็ถอดได้ครับ ลำตัวนี่ครับเสื้อผ้า ถอดออกมาได้เหมือนกันนะครับ นี่เสียเข้าไป ถัดมาก็เป็นโจ๊กเกอร์นะครับผมโจ๊กเกอร์นี่ก็ นี่ครับผมด้านหลังนี่ผมถอดออกมาได้แบบนี้ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น เสื้อผ้านะผมก็ถอดออกมาได้เช่นกันครับผม ถอดออกมาได้หมดเลยครับนี่แยกชิ้นส่วนได้แบบนี้ ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ โอเคครับประมาณนี้ครับ ถัดมาผมเนี่ยตัว ควีนก็ถอด นี่ครับถอดแยก โอ้ตัวนี้นี่คือแบบลูกเล่นเยอะนะครับผมสามารถถอดแบ่งหัวได้แบบ2ฝั่งนะครับสองซีกนะครับแล้วก็ลำตัวก็สามารถที่จะแบ่งได้เหมือนกันนะผมเนี่ย ส่วนบนกับส่วนล่างครับผม นี่ประกอบกลับเข้าไปครับ นี่ก็ประกอบแบบนี้ครับผม นี่ครับโอเคก็ ตัวที่ผมได้มาเนี่ยตัวเฮนรี่ควีนเนี่ยค่อนข้างจะมีตำหนิพอสมควรผมถ้าแนะนำเนี่ย ใครไปหาซื้อเนี่ยก็หาตัวที่มันแบบ สีสันชัดกว่านี้นะเพราะว่าตัวนี้สีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ รอบแล้วเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัวคาเมนไรเดอร์นะผมตัวนั้นมีให้สะสมทั้งหมดอยู่ 6 แบบนะผมส่วนมารอบนี้ก็ได้มา 4 แบบนะผมตัวแล้วเนี่ยจะขนาดเล็กกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ยืนได้หรือเปล่า ก็ยืนได้นะครับผมแต่ว่า หัวมันค่อนข้างใหญ่นะครับทำให้เวลายืนเนี่ยมันจะตกนะครับ นี่ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจากกันไปกับตัวแคมปัส นะผมเป็นยางลบแบทแมนนะผมใครที่ สะสมแล้วก็เพิ่งเห็นคลิปนี้ก็ไปหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะผมไม่รู้ว่าทาง Big C โลตัสเนี่ยจะมีหรือเปล่าแต่ว่าเซเว่นเนี่ยตอนนี้มีแน่นอนนะผมก็ไปหาซื้อกันได้ราคา 1 ซองนะผมจะได้ขนมแบบนี้แล้วก็ได้เป็นตัว ยางลบนะผม1ชิ้นผมอยู่ที่30 บาทนะครับก็ไปหาซื้อกันได้ที่เซเว่นนะผมก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ใครได้ครบแล้วก็มาคอมเมนต์บอกละกันนะผมส่วน ใครที่ได้แบบไหน คิดว่าบางตัวเนี่ยน่าจะมีตำหนิอย่างผมได้ตัวเนี้ยมีตำหนิที่แบบชัดเจนนะผมนี่บริเวณของหน้ากากเนี่ยสีจะจางๆนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกันนะผมไปนะครับเจอกันครับสวัสดีครับ